ฮัลโหลสิคะวันนี้นะคะจะมา repaint สกุชชี่ล็อตใหม่นะคะคร่าวๆก็จะประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นช่องทางการติดต่อนะคะ ก็จะมีเป็น ไอ ไลน์ นะคะ แอท คิว เอ็กซ์ เจ แปดหนึ่งแปดหนึ่ง จี นะคะ ส่วน Facebook ค่ะชื่อ Beau Shop นะคะ แล้วก็ ไอ จี Beau Shop Kpop ค่ะ ค่าจัดส่งนะคะ ลบสามสิบนะคะ ems หกสิบ นะคะรับโอนกสิกรก็ wallet รับตู้บุญเติมด้วยนะ อันนี้จะเป็นชื่อ ไอ จี นะคะ ชื่อ Beau Shop Kpop ค่ะ ใน ไอ จี นะคะก็จะลงรูปสินค้าใหม่พร้อมราคานะคะ หรือว่าเป็นรูปตัวอย่างคร่าวๆแบบนี้เลยสำหรับใครที่ดูในคลิปไม่ชัดเจนนะคะ สามารถดูใน ไอ จี ได้เลยนะ นี่นะคะ ทั้งของติ่งแล้วก็สกุชชี่นะคะ ประมาณนี้เลย นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นคร่าวๆประมาณนี้เลยนะ แล้วก็กด follow กันด้วยนะคะ ในคลิปที่แล้วนะคะ เราได้แจกเป็นตัวกล่องสุ่มนะคะ นี่นะจะเป็นกล่องสุ่มสกุชชี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในคลิปนี้ใครจะได้ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันว่าในคลิปนี้ใครจะได้นะ คนที่ได้นะคะ ชื่อ channel ตามนี้เลยนะคะ นี่นะก็แคปชื่อบัญชีช่องมานะคะ แล้วก็แคปคอมเมนต์นี้มาเลยนะ ประมาณนี้เลยค่ะ ก็อย่าลืมมารับของนะคะ ได้ตามไอไลน์ของทางร้านเลยนะ ก็จะได้เป็นตัวกล่องสุ่มสกุชชี่นะคะ จะคุ้มมากๆเลยนะ ส่วนในคลิปนี้ค่ะ เราแจกเป็นตัวสกุชชี่ไซส์จัมโบ้นะคะ นี่นะ คือใหญ่มากๆเลยนะคะ ใหญ่กว่ามือเยอะเลย นี่นะ ประมาณนี้เอง นี่นะคะ เป็นสกุชชี่นะคะ เนื้อนิ่ม slow เหมือนกันนะ ตัวนี้นี่นะคะ จะเป็นน้องยูนิคอร์นแบบนี้เลย ก็กติกาง่ายๆตามเดิม กติกานะคะ ง่ายๆตามเดิมเลยค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ กด follow ใน ไอ จี นะคะ คอมเมนต์คนละหนึ่งคอมเมนต์นะคะ อะไรก็ได้นะคะ ที่ใต้คลิปนี้เลย เฉพาะคลิปนี้เลยนะคะ ก็อย่าลืมชวนเพื่อนนะคะ มาร่วมเล่นกันด้วยนะ อย่าลืมนะคะ ชวนเพื่อนนะคะ มาร่วมเล่นกันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเรามาเริ่มดูของกันเลยค่ะ เริ่มกันที่แบบแรกนะคะ นี้จะเป็นแมสนะคะ เริ่มกันที่เป็นแมสสีฟ้านะคะ นี่นะ อันนี้แพ็คหนึ่งมีห้าสิบแผ่นนะคะ ราคาแพ็คละห้าสิบบาทค่ะ ประมาณนี้เลยนะ นี่นะคะ แล้วก็แบบต่อมาอันนี้จะเป็นแมสสีดำนะคะ ตัวนี้ก็นี่เลยค่ะ ตัวนี้แพ็คหนึ่งมีห้าสิบแผ่นเหมือนกัน ราคาแพ็คละเจ็ดสิบบาทนะคะ นี่นะ โทษทีนะคะ แมสสีดำราคาเก้าสิบบาทนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นแบบขายแยกนะคะ ตัวนี้จะมียี่สิบแผ่นนะคะ ราคาแพ็คละสี่สิบห้าบาทค่ะ ตามนี้เลย ส่วนแบบต่อมาเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมินินะคะ ราคาชิ้นละห้าบาทนะคะ นี่นะ ก็จะมีลายข้าวตามนี้เลยค่ะ เริ่มที่แบบแรกนะคะ นี้จะเป็นเต้าหู้นะคะ นี่นะ เนื้อดีมากนะคะ เนื้อนิ่มสโลว์นะคะ แล้วก็งานดีด้วยนะ มีกลิ่นหอมนะคะ ตัวนี้ นี่นะคะ เนื้อดีมากเลยนะ แล้วก็แบบต่อมาค่ะอันนี้จะเป็นบันอิโมจินะคะนี่นะ เป็นบันเหลืองแบบนี้เลยค่ะ เนื้อนิ่มนะคะ แล้วก็สโลว์ด้วยนะ นี่นะคะ เนื้อดีมากเลยนะ นี่นะคะ จะมีลายประมาณนี้เลย ชิ้นละห้าบาทค่ะ นี่นะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัว แอล แอล นะคะ นี่นะ นี่นะคะ จะมีหลายลายเลยนะตัวนี้ ประมาณนี้ ประมาณนี้เลยค่ะ คร่าวๆนะ นี่นะคะ ราคาชิ้นละห้าบาทนะคะ แล้วก็จะมีเป็นฮะเก๋านะคะ นี่นะ ตัวนี้ก็ราคาชิ้นละห้าบาทเหมือนกันค่ะ เนื้อดีนะคะ เนื้อนิ่มสโลว์มากเลยนะ นี่นะคะ งานเดียวกับเต้าหู้เลยนะคะ นี่นะ จะเป็นฮะเก๋าแบบนี้ค่ะ ชิ้นละห้าบาทนะคะ พวกนี้นะ มีเข้ามาเยอะนะคะ แบบต่อมานะคะ จะเป็นแบบราคาชิ้นละเจ็ดบาทนะคะ คร่าวๆจะประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่ร้านแรกเลยค่ะ อันนี้จะเป็นแมวยูนิคอร์นนะคะ ตัวนี้มีสองสีนะ นี่นะคะ ราคาชิ้นละเจ็ดบาทนะคะ เนื้อดีนะคะ มีกลิ่นหอมด้วยนะ นิ่มสโลว์ค่ะ ตัวนี้งานดีมากเลย นี่นะคะ แล้วก็นี้นะคะ จะเป็นหัวโดเรมอนนะคะ ตัวนี้นะคะ จะออกเป็นสีมุกด้วยนะ อันนี้ก็ราคาชิ้นละเจ็ดบาทนะคะ นี่นะ จะออกเป็นสีมุกแบบนี้เลย นี่ค่ะ เป็นหัวโดเรมอนแบบนี้เนาะ เป็นขนมปังนะคะ ตัวนี้ก็ราคาชิ้นละเจ็ดบาทเหมือนกันนะ นี่นะคะ เนื้อนิ่มนะคะ เป็นขนมปังแบบนี้เลย แล้วก็จะมีเป็นแบบ แบบนี้นะคะ นี่นะ ตัวนี้ก็เจ็ดบาทนะคะ เนื้อดีนะ นี่นะคะ ตัวนี้ราคาชิ้นละเจ็ดบาทค่ะ แล้วก็แบบต่อมาค่ะ นี่ก็จะเป็นแก้วเบียร์นะคะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้นะคะ นี่นะคะ เนื้อดีนะคะ เนื้อดีมากเลยตัวนี้ราคาชิ้นละเจ็ดบาทนะคะ แล้วก็จะมีเป็นเบียร์แบบนี้นะคะ เป็นแก้วเบียร์นะ อันนี้ก็ราคาเจ็ดบาทเหมือนกันค่ะ กระต่ายนี้ก็มีสองสีนะคะ นี่นะ เจ็ดบาทเหมือนกันนะคะ มีสองสีค่ะ แล้วก็จะมีเป็นแมวนะคะ ตัวนี้ก็สองสีเหมือนกัน มีเป็นแบบยืนแล้วก็แบบนั่งด้วยนะคะ ราคาก็ชิ้นละเจ็ดบาท ส่วนแบบต่อมาเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบราคาชิ้นละสิบบาทนะคะ แบบต่อมาค่ะจะเป็นแบบราคาชิ้นละสิบบาท นี้ก็เริ่มกันที่แบบแรกนี้จะเป็นไอติมหมาเฟนนะคะ นี่นะ ชิ้นละสิบบาทนะคะ เนื้อดีมากๆเลยนะคะ จะเป็นเนื้อมันเงาแบบนี้เลยนะ แล้วก็จะมีเป็นกระต่ายนะคะ นี่นะ จะเป็นกระต่ายมงกุฎแบบนี้เลย สีทองเนาะ ตัวนี้ก็ราคาชิ้นละสิบบาทเหมือนกันนะคะ พวกนี้จะราคาชิ้นละสิบบาทหมดเลย จะมีเป็นน้องเป็ดนะคะ จะเป็นบันเป็ดแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ ชิ้นละสิบบาทนะคะ นี่นะ ประมาณแบบนี้เลย อันนี้เป็นเฟรนช์ฟรายนะคะ นี่นะ ตัวนี้มีสองสีค่ะ จะมีเป็นสีแดงแล้วก็สีเขียวค่ะ ชิ้นละสิบบาทเนาะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งค่ะ จะเป็นพิซซ่านะคะ นี่นะ มีสองสีค่ะ ราคาตัวนี้ก็ชิ้นละสิบบาทนะคะ นี่เป็นตัวอย่างนะคะ เนื้อดีนะ เนื้อนิ่มสโลว์ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นถ้วยไอติมนะคะ นี่นะคะ นี่จะเป็นถ้วยไอติมนะ เนื้อดีมากเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่เป็นตัวอย่างแบบนี้เลย จะมีสามสีนะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นสีฟ้า สีม่วง แล้วก็สีส้มค่ะ นี่นะคะ มีสามสีราคาชิ้นละสิบบาทค่ะ นี่นะ มีเป็นคัพเค้กสายรุ้งแบบนี้ด้วยค่ะ เนื้อดีนะคะ นี่นะ แล้วก็มีเข้ามาเยอะมากเลยนะรสนี้นะคะ แนะนำเลยตัวนี้งานดีด้วย ราคาชิ้นละสิบบาทค่ะ แบบต่อมาเลยอันนี้ก็จะเป็นฮอทดอกนะคะ นี่นะ จะเป็นไอโมจิแบบนี้นะ น่ารักมากเลย สิบบาทค่ะ นี่ก็จะมีเป็นฮอทดอกนะคะ นี่นะ จะเป็นเนื้อมันเงานะคะ เป็นแบบไซส์มินิแบบนี้เนาะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นเค้กนะคะ นี่นะ เค้กตัวนี้ก็ราคาชิ้นละสิบบาท ก็จะมีเป็นเค้กสีแดงนะคะ สีฟ้านะ อ่ะ สีชมพูนะคะ สีเขียวนะคะ แล้วก็มีสามสีตามนี้เลยค่ะ นี่นะ ราคาชิ้นละสิบบาทเหมือนกัน อันนี้จะเป็นพิซซ่านะคะ นี่นะคะ ตัวนี้คือเนื้อดีมากๆเลยนะคะ อันนี้คือจะเหลือเป็นสีม่วงนะคะ เหลือไม่เยอะแล้วนะ ตัวนี้ราคาชิ้นละสิบบาทค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวแฮมเบอร์เกอร์นะคะ นี่นะคะ เป็นแฮมเบอร์เกอร์นะ ตัวนี้ก็สิบบาทเหมือนกันนะคะ มีสามสีค่ะ นี่นะ เป็นแบบนี้เลย สิบบาทนะคะ มีเป็นยูนิคอร์นสีฟ้านะคะ ตัวนี้เป็น อันนี้เป็นสติกเกอร์นะคะ สามารถลอกออกได้นะ ชิ้นละสิบบาทเหมือนกันค่ะ นี่นะคะ เนื้อนิ่ม slow นะ สิบบาทค่ะ แล้วก็แบบต่อมาเลย อันนี้จะเป็นตัวเจ้าหญิงนะคะ นี่นะ เป็นแบบนี้นะคะ เนื้อดีนะคะ มีกลับเข้ามาแล้วนะคะ ตัวนี้ เป็นแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้ก็จะราคาชิ้นละสิบบาทนะคะ นี่นะ เนื้อดีนะคะ แล้วก็ slow ด้วย แบบต่อมาเลย แบบต่อมาค่ะ นี้จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ นี่นะ ชิ้นละสิบบาทค่ะ ตัวนี้คือกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ จะเป็นหอมสตรอเบอรี่แบบนี้เลยนะคะ นี่นะ แบบต่อมาค่ะนี้ก็จะเป็นตัวการ์ตูนแบบนี้นะคะ นี่นะจะเป็นลายแบบนี้เลย ตัวนี้ก็ราคาชิ้นละสิบบาทนะคะ เนื้อดีนะคะ นี่นะ มีสีตามนี้เลยนะคะ แล้วก็ลายตามนี้เลย นี่นะคะ เป็นลายนี้ด้วยนะ ลายนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้ค่ะ น่ารักมากเลยนะ ตัวนี้ราคาชิ้นละสิบบาทค่ะ เนื้อดีมากด้วย อันนี้ก็จะเป็นตัวการ์ตูนนะคะ นี่นะ เป็นเด็กในห่วงยางแบบนี้เลย ก็จะมีลายตามนี้ค่ะ นี่นะ ชิ้นละสิบบาทค่ะ แบบต่อมาค่ะจะเป็นแบบราคาชิ้นละสิบบาทเหมือนกัน อันนี้ก็จะมีเป็นบันนะคะ นี่นะ เป็นบันแอนิมอลแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะมีลายตามนี้เลยนะ นี่นะคะ ชิ้นละสิบบาทค่ะ แบบต่อมานี้จะเป็นโดนัทนะคะ มีสองสีนะตัวนี้ อันนี้ก็ชิ้นละสิบบาทเหมือนกันนะ มีเป็นสีชมพูแล้วก็สีฟ้าค่ะ นี่นะ อันนี้นะคะจะเป็นตัวเวนเจอร์นะคะ ก็จะมีเป็นลายนี้ค่ะ นี่นะ มีลายนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มีเป็นลายนี้นะคะ สิบบาทค่ะ แบบต่อมาเลยอันนี้ก็จะเป็นตัวขนมปังนะคะ คือจะนิ่มมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยนะ อันนี้ก็ชิ้นละสิบบาทค่ะ แบบต่อมานี้จะเป็น อ่ะ แบบต่อมาค่ะนี้จะเป็นไอติมนะคะ นี่นะ ตัวนี้ก็ราคาชิ้นละสิบบาทนะคะ นี่นะคะ มีสองสีค่ะ ก็จะมีเป็นสีฟ้าแบบนี้ แล้วก็จะมีเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นตัวมิกกี้เมาส์นะคะ อันนี้ก็จะออกเป็นสีมุกด้วยนะ ชิ้นละสิบบาทนะคะ นี่นะ เป็นสีชมพูแบบนี้เลยค่ะ แบบต่อมาค่ะ จะเป็นแบบราคาชิ้นละสิบสองบาทนะคะ จะเป็นแบบตัวมีแพ็กเกจนะคะ ก็แพ็กเกจแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลย เนื้อนิ่มสโลว์นะคะ แล้วก็แพ็กเกจแบบนี้ทุกชิ้นเลยนะ นี่นะคะ ก็ลายแรกค่ะจะเป็นลายนี้นะคะ มีเป็นลายนี้นะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยเนาะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้ค่ะ ชิ้นละสิบสองบาทค่ะ แล้วก็แบบต่อมานี้จะเป็นไอติมนะคะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้เลย นี่ก็มีแพ็กเกจทุกชิ้นเหมือนกันนะ นี่นะคะ ก็จะมีสีลายตามนี้เลย นี่นะคะ เนื้อดีมากเลยค่ะ ชิ้นละสิบบาทนะคะ เอ้ยสิบสองบาทนะคะ แบบต่อมาค่ะนี้จะเป็นสุนัขจิ้งจอกนะคะ ตัวนี้จะมีสามสีนะ นี่นะคะ สามสีตามนี้เลย ราคานี้ก็สิบสองบาทค่ะ มีแพ็กเกจเหมือนกันนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นโดนัทนะคะนี่นะ นี่นะคะ ตัวนี้ก็จะราคาชิ้นละ สิบสอง บาทเหมือนกัน อันนี้จะมีแพ็กเกจนะคะไซส์ประมาณนี้เลยนะ เนื้อดีด้วยนะคะ จะมีเป็นลายตามนี้เลยค่ะ ลายแรกก็จะเป็นลายนี้นะ นี่นะคะ เป็นลายนี้นะคะ สิบสอง บาทค่ะ ราคา สิบสอง บาทเหมือนกันนะคะ นี่ก็จะมีเป็นโดนัทนะคะ นี่นะ จะเป็นโดนัทอิโมจิแบบนี้เลยนะคะ โดนัทมิกกี้เมาส์นะ เป็นหน้าอิโมจิแบบนี้นะคะ แล้วก็จะออกเป็นสีมุกนะคะ นี่นะ เป็นสีมุกแบบนี้ทุกชิ้นเลยนะคะ นี่นะ เนื้อดีมากเลยนะตัวนี้ ราคาชิ้นละ สิบสอง บาทค่ะ นี่นะคะ ก็จะมีสามสีนะคะ นี่นะ จะมีเป็นสีส้มนะคะ เหลืองแล้วก็ชมพูนะคะ นี่นะ เนื้อดีมากเลย ราคาชิ้นละ สิบสอง บาทค่ะ อันนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวการ์ตูนประมาณนี้เลย ก็ราคาชิ้นละ สิบสอง บาทนะ จะมีเป็นลายนี้นะคะ มีเป็นลายนี้ด้วยนะ แล้วก็จะเป็นลายนี้ค่ะ นี่นะ สิบสอง บาทนะคะ แบบต่อมาค่ะ นี้ก็จะเป็นตัวยูนิคอร์นนะคะ มีกลับเข้ามาแล้วนะ ตัวนี้คืองานดีมากนะคะ เนื้อดีมากๆเลย ตัวนี้แนะนำเลยนะ จะขายดีมากด้วยนะคะ ราคาชิ้นละ สิบสอง บาทนะคะ นี่นะ เนื้อดีมากๆเลยตัวนี้ ก็จะมีเป็นยูนิคอร์นนะคะ ลายแรกจะเป็นลายนี้นะ แล้วก็จะมีเป็นสีรุ้งแบบนี้นะคะ เป็นรุ้ง เป็นกาแล็กซี่นะคะ นี่นะ แล้วก็จะมีเป็นสีส้มนะคะ แล้วก็สีม่วงนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้ก็ราคาชิ้นละ สิบสอง บาทค่ะ งานดีด้วย แล้วก็สวยด้วยค่ะ แบบต่อมาค่ะ นี้ก็จะเป็นตัวการ์ตูนเหมือนกันนะ ตัวนี้ชิ้นละ สิบสอง บาทเหมือนกันค่ะ แบบต่อมาค่ะ เป็นแบบราคาชิ้นละ สิบห้า บาท ตัวนี้ก็จะมีเป็น อ่ะ โทษทีนะคะ ราคาชิ้นละ สิบสอง บาท แบบต่อมาเลย อันนี้จะเป็นโดเรมอนนะคะ นี่นะ ตัวนี้จะมีเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็สีเหลืองนะคะ นี่นะ สิบสอง บาทค่ะ แบบต่อมาค่ะ เป็นแบบราคาชิ้นละ สิบห้า บาท ตัวนี้ก็จะมีเป็นเฟรนช์ฟรายนะคะ เป็นเฟรนช์ฟราย แอล แอล นะ ตัวนี้จะมีเป็นสีแดงนะคะ นี่นะ มีเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็มีเป็นสีฟ้าค่ะ ราคาตัวนี้ก็ชิ้นละ สิบห้า บาทค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพิซซ่านะคะ เป็นสีม่วงแบบนี้นะ ตัวนี้จะราคาชิ้นละ สิบห้า บาทเหมือนกันนะคะ นี่นะ เนื้อดีมากๆเลยค่ะ อันนี้จะเป็นสติกเกอร์นะคะ สามารถเราออกได้นะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลย แล้วก็แบบต่อมานี้จะเป็นตัวการ์ตูนเด็กนะคะ นี่นะ จะมีสองลายแบบนี้เลย นี่นะคะ ราคาชิ้นละ สิบห้า บาทนะคะ นี่นะ ชิ้นใหญ่มากเลยนะคะ ใหญ่กว่ามือด้วยนะ นี่ค่ะ แล้วก็แบบต่อมานี้จะเป็นฮอทดอกนะคะ ตัวนี้มีสองลายนะคะ สองลายสองสีแบบนี้เลย ราคาชิ้นละสิบห้าบาท ต่อมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์นะคะ จะมีเป็นสามสีค่ะ ก็มีเป็นสี เออ สีสีนะคะ จะมีเป็นน้ำตาลเหลืองนะคะ แล้วก็จะมีเป็นฟ้านะคะ แล้วก็มีเป็นชมพูนะ นี่นะคะ ราคาตัวนี้ก็ชิ้นละสิบห้าบาทค่ะ เนื้อดีนะ นี่นะคะ แบบต่อมาค่ะ เป็นแบบราคาชิ้นละสิบแปดบาท ตัวนี้ก็จะมีเป็นนางเงือกนะคะ นี่นะ สิบแปดบาทนะคะ ก็จะมีเป็นหัวสีเหลืองค่ะ เป็นสีเขียวอย่างนี้เนาะ แล้วก็มีเป็นสีม่วงนะคะ สีม่วง สีฟ้าแบบนี้เลย แล้วก็มีเป็นสีชมพูด้วยนะคะ นี่นะคะ สิบแปดบาทค่ะ ตัวนี้คือเนื้อดีมากเลยนะคะ แล้วก็งานดีด้วยนะ แบบต่อมานี้จะเป็นไอติมนะคะ ราคาชิ้นละยี่สิบบาทนะคะ เนื้อดีมากๆเลยนะ งานดีด้วยนะ แบบต่อมาค่ะ เป็นแบบราคาชิ้นละยี่สิบห้าบาท ตัวนี้ก็จะมีเป็นตัวเค้กนะคะ นี่นะ เป็นเค้กกุหลาบแบบนี้เลย เนื้อดีมากนะคะ แล้วก็งานดีด้วย อันนี้ราคาชิ้นละยี่สิบห้า มีเป็น อันนี้นะคะ ก็จะเป็นน้องหมีโคล่านะคะ นี่นะ จะเป็นสีเนื้อแบบนี้ อันนี้ก็จะราคาชิ้นละยี่สิบห้าบาทค่ะ นี่จะเป็นยูนิคอร์นนะคะ ก็จะมีเป็นสีขาวนะคะ แบบนี้เลย นี้เป็นตัวอย่างนะคะ นี่นะ แล้วก็จะมีเป็นสีชมพูนะคะ ตัวนี้ราคาชิ้นละยี่สิบห้าบาทค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นหมาชวานะคะ นี่นะ อันนี้จะเป็นไอติมหมาชวาแบบนี้ นี่นะคะ ถ้าเทียบกับไซส์มินินะคะ ตัวนี้คือไซส์ใหญ่มากนะ เนื้อดีมากด้วยนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วย อันนี้ก็จะเหมือนงานแท้เลยนะคะ นี่นะ เนื้อดีมากๆเลยนะ นี่นะคะ ตัวนี้ชิ้นใหญ่นะคะ ราคาสามสิบบาทนะคะ นี่นะ แบบนี้เลย แบบต่อมาค่ะ จะเป็นแบบราคาชิ้นละสามสิบห้าบาทนะคะ เริ่มกันที่ตัวแรก อันนี้จะเป็นตัวแบบมีแพ็กเกจนะคะ นี่นะ อันนี้คือมันใส่แพ็กเกจมาให้แล้วนะคะ เป็นแบบนี้เลย นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นมังกรนะคะ ตัวนี้ราคาชิ้นละสามสิบห้าบาทนะคะ แล้วก็แบบต่อมานี้จะเป็นตัวแกะนะคะ นี่นะ อันนี้ก็สามสิบห้าบาทนะคะ แบบต่อมานะคะ นี่คือจะเป็นแบบราคาสามสิบห้าบาทหมดเลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นตัวสกุชชี่ฟักทองนะคะ จะมีแพ็กเกจแบบนี้ข้างในด้วยนะ นี่นะคะ เนื้อดีมากๆเลยนะ มีกลิ่นหอมด้วยค่ะ ตัวนี้ก็ราคาชิ้นละสามสิบห้า มีเป็นตัวคิตตี้นะคะ นี่นะ มีสองสีนะคะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นสีแดงแล้วก็สีชมพูนะ นี่นะคะ แบบต่อมาค่ะ อันนี้จะเป็น อันนี้นะคะ เป็นไอติมนะคะ นี่นะ เป็นไอติมโคนยักษ์แบบนี้เลยนะคะ สีสวยมากๆเลยนะ นี่นะ เป็นแบบสีออกพาสเทลนะคะ พาสเทลอ่อนๆแบบนี้เลย นี่นะคะ เป็นแบบประมาณนี้เลยนะ แล้วก็ข้างหลังนะคะ จะมีเป็นลายเส้นแบบนี้นะคะ นี่นะ งานดีมากๆเลยนะคะ นี่นะ อันนี้นะคะจะเป็นไอติมเปลี่ยนสีนะคะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ เปลี่ยนสีตามอุณหภูมิเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ คร่าวๆนะคะ สามสิบห้าบาทเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นน้องหมานะคะ นี่นะ เนื้อดีมากๆเลยค่ะ เป็นสีขาวแบบนี้เนาะ อันนี้ก็ สามสิบห้าบาทเหมือนกัน อันนี้นะคะจะเป็นพายนะคะ เป็นพายเบอร์รี่แบบนี้เลย ตัวนี้ก็ราคาชิ้นละ สามสิบห้าบาทนะ เนื้อดีมากเลยนะคะ นี่นะ งานดีด้วยค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นน้องแกะนะคะ เป็นแกะชมพูแบบนี้เลย นี่นะ ตัวนี้ สามสิบห้า ค่ะ อันนี้จะเป็นหมีนะคะ นี่นะคะ จะเป็นคัพเค้กน้องหมีแบบนี้เลยนะ ตัวนี้ก็จะราคาชิ้นละ สามสิบห้า บาทค่ะ มีกลิ่นหอมนะคะ หอมมากเลย แล้วก็ตัวนี้นะคะ จะเป็นแกะค่ะ เป็นแกะกาแล็กซี่แบบนี้ เนื้อนิ่มสโลว์นะคะ สามสิบห้า บาทค่ะ อันนี้จะเป็นพีชนะคะ นี่นะ อันนี้ก็ราคาชิ้นละ สามสิบห้า บาทเหมือนกัน นี่นะคะ อันนี้จะเป็นแพนเค้กนะคะ เป็นแพน เป็นแพนเค้กยูนิคอร์นนะ นี่นะคะ สามสิบห้า บาทเนาะ อันนี้นะคะจะเป็นมังกรนะคะ นี่นะคะ เป็นมังกรสีเขียวแบบนี้เลย ตัวนี้ก็ราคาชิ้นละ สามสิบห้า บาทค่ะ แบบต่อมานี้จะเป็นแมวถือหัวใจนะคะ นี่นะ สามสิบห้า บาทเนาะ แล้วก็แบบต่อมาค่ะ นี้จะเป็นรถนะคะ นี่นะ นี่นะคะ ราคาก็ สามสิบห้า บาทเหมือนกันค่ะ แบบต่อมานี้เป็นอุนจิยักษ์นะคะ นี่นะ ไซส์ใหญ่มากเลยนะคะ ราคา สี่สิบ บาทนะคะ เนื้อดีมากด้วยนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยนะ เหลือไม่เยอะแล้วนะคะ นี่นะ สี่สิบ บาทค่ะ แบบต่อมาค่ะ นี้จะเป็นมาการองหมาชวานะคะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้เลย อันนี้ก็เหลือไม่เยอะแล้วนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวแพ็กเกจนะคะ หรือว่าตัวกล่องนะคะ จะแบบนี้เลย ข้างในก็จะมีบอลเชนให้นะคะ เป็นสีตามสกุชี่เลยนะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นสองสีค่ะ มีเป็นสีน้ำตาลแล้วก็สีชมพูนะคะ นี่นะ เนื้อดีมากเลยนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วย อันนี้เป็นงานแท้เนาะ อันนี้ก็ราคาชิ้นละ แปดสิบ บาทค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นสกุชี่โดนัทนะคะ นี่นะ เป็นของคาเฟ่ดีเอ็นนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวแท็กเนาะ อันนี้ก็จะเป็นตัวสติกเกอร์นะคะ ประมาณนี้เลย อันนี้เป็นของแท้นะคะ ตัวนี้ก็จะราคาชิ้นละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทค่ะ อันนี้ข้างหลังก็จะมีเป็นลายเส้นแบบนี้นะคะ นี่นะ ประมาณนี้เลย อันนี้นะคะก็จะเป็นพายนะคะ นี่นะ เป็นพายชวาแบบนี้เลยค่ะ ตัวแพ็กเกจจะเป็นแบบนี้นะ นี่นะคะ ตัวกล่องก็ประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้างหลังนะคะ นี่นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นข้างหน้านะคะ ส่วนตัวข้างในก็จะเป็นประมาณนี้เลย อันนี้ก็จะมี ball chain ให้นะคะ ข้างในนะ สกุชี่ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เนื้อนิ่ม slow มากเลยนะตัวนี้ งานดีด้วยนะคะ อันนี้ก็จะมีเป็นลายเส้นนะคะ แต่จะอยู่ในตัวนี้เนาะ นี่นะคะ ในกล้องอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะคะตรงนี้เนาะ มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ราคาหนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะคะ คุ้มมากๆเลยนะ พายชวาชิ้นใหญ่นะคะ นี่นะ ใหญ่กว่ามืออีกนะ ประมาณนี้เลย หนึ่งร้อยสามสิบ บาทค่ะ แล้วก็แบบต่อมาค่ะนี้จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นขนมปังนะคะ นี่นะ เป็นขนมปังลีลาคุมะแบบนี้เลย ก็อันนี้จะเป็นลายลีลาคุมะนะคะ อันนี้อาจจะมีตำหนินิดนึงนะคะ นี่นะ จะเป็นตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ไม่เยอะนะคะ ประมาณนี้เลย นี่นะคะ แพ็กเกจก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นภาษาญี่ปุ่นประมาณนี้เลยนะคะ งานญี่ปุ่นเนาะ นี่นะคะ อันนี้ก็แบบนิ่มมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็สโลว์ตามนี้เลยนะคะ นี่นะคะ มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ แบบนี้เลย ตัวนี้ก็จะราคาชิ้นละหนึ่งร้อยสามสิบ บาทค่ะ ชิ้นใหญ่เหมือนกันนะคะ นี่นะ คุ้มมากๆเลยนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทค่ะ ก็คลิปนะคะคร่าวๆจะประมาณนี้เลยนะคะ สำหรับใครสนใจนะคะ ติดต่อได้ตามไอไลน์ของทางร้านเลยนะคะ อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ แล้วก็กติกาก็อย่าลืมร่วมเล่นกันด้วยนะคะ ง่ายๆตามเดิมเลยค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ กด follow ใน ไอ จี นะคะ คอมเมนต์คนละหนึ่งคอมเมนต์นะคะ อะไรก็ได้นะคะ ที่ใต้คลิปนี้เลย เฉพาะคลิปนี้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยค่ะ คลิปนี้นะคะ ขอลาไปก่อน บ๊ายบายจ้า อย่าลืมอุดหนุนกันด้วยนะคะ